ทำน้อยทำให้ดีแล้วจะได้ดีได้มากกว่าที่ทำเยอะตอนแรกก็ไม่อยากจะใช้แล้วพอเราก็ไม่รู้จักว่าเป็นเป็นแบบไหนไง
นะครับ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไวรัสหรือเชื้อรานะครับเข้าต้นเชื้อรากินยอดเชื้อรากินดอกนะครับก็เรียกว่าเป็นไวรัสหรือเป็นเชื้อรานี่แหละทำน้อยแต่ทำด้วยคุณภาพ
ใช่พอฉีดดูได้จากสามวันยอดที่ว่ามันตันมันก็โผล่ขึ้นมาแทงยอดใหม่
มันเริ่ม ยอดหัวบนนู้นนะ
ครับหัวบนยอดจะตั้งขึ้นมาเลยคราวนี้ยอดยอดจะไม่อยู่มุบอยู่กะที่
ครับ
ตั้งขึ้นมาพอได้มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นอ่าใช่ยอดเลยก็ไม่ฝันทิ้งแล้วคราวนี้
ยอดเดินต่อเนื่อง ครับ
ตอนแรกจะเอามีดฝันทิ้งแล้วไง
โอ้โหให้ดูใบ
ดูที่ยอดตั้งเลยครับ
ดูยอดข้างบนนะครับถ้ามันฟื้นนะครับบางคนที่ใช้เกษตรขั้นเทพไปฟื้นนะครับตัวควบคุมโรคเนี่ยบางคนดูใบเก่าโอ้ยังไม่เห็นนะจ๊ะดีขึ้นเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ดูใบเก่าไม่ได้
ไม่นะ ต้องดูยอดบน
พอใบเก่ามันเป็นอยู่แล้วยอดพุ่งขึ้นมาหมดแล้ว
เนี่ยครับ นี่คือนี่คือฟื้นแล้วในสายตาของพี่นะ
ใช่ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
นี่ต้องดูยอดนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับผลผลิตที่มันจะออกต่อเนื่องคือมะละกอเนี่ยมันจะออกไล่สเต็ปเป็นเป็นชั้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 นขึ้นไปเรื่อยๆ
ความรู้สึกของเราเลยที่เราใช้ว่าเฮ้ยเราก็ได้ใช้ขั้นเทพเนี่ยแล้วมันแก้ปัญหาตกจะขอแนะนำแล้วจะขอบอกชาวไร่ที่ทำไร่มะละกอที่ว่าแก้ยากไม่ไม่ยากขั้นเทพเอาอยู่
อ่าครับครับ ครับ
หาย
ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและดิน เกษตรขั้นเทพสู่ท้องถิ่น เกษตรกรทั่วแดนไทย